สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับคุณครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูนะครับ การอัดคลิปเบื้องหลังการออกกำลังกายของคุณครูโรงเรียนเพชรรัชต์กันนะครับ วันนี้เขาบอกว่าจัดเต็มกว่าเมื่อวานอีกนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเดินเซเดินเซเดินเซดิครับเดินเซ ก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำ ก้มต่ำสิจ๊ะ
มาทีหลัง
ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ
หายใจทางปาก
ก้มต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำโตนั่นแหละครับแลมโบโตนั่นในตึกอยู่แต่ในคอนโดจีนแต่จะตัดคอนโดเฮปฮอปก็บอกเอ้ย yo let's get yeah move like that ก้ม like that ไม่ยอมนอนพวกกูนั่นจะโคตรถึง yeah ท่าอย่าง black on the track energy พวกกูนั่นจะโคตรพุ่ง
หายใจทางปาก
ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำ ก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำ